ไม่หยังล่ะ คือฮ้อง แพคนตกติ โอ้ แพครับผม ปล่อยแพลงมา พี่น้องครับผม สวัสดีครับผม ถ่ายตะลอนตะลอนครับ ทางยูทูบครับผม ทางเพจเฮากับตานายพาตะลอนครับผมพี่น้อง มารายงานตัวครับผม ตานายห้วยราชครับ มาบ่อหานครับ นี่ติดถนนเลยครับนี่ ถนนเส้นเชียงยืน ขอนแก่นครับ นี่ออกจากวงแหวนมาประมาณกิโลหนึ่งครับผม ประมาณนะ อาจจะหลายกว่านั้นอยู่ บ่เกิน 2 ดอก นี่ปั๊ม ปตท. เพิ่นครับ นี่ติดกับปั๊ม ปตท. เลย ปั๊ม ปตท. มาหน่อยหนึ่งเป็นคางหมูครับ สามเหลี่ยมครับผมพี่น้อง เป็นบ่อปลา บ่อหานครับผม นั่น ลืมบ่บาดนี่ จักบาทเนาะบาดนี่ ว่างานเพิ่นบอกอยู่ครับ <laughs> ลืมครับผมพี่น้อง ลืมครับผม <laughs> คนจักบาทผู้นี่ จักเซียนเนาะบาทนี่ ลืมอะครับ เอา เดี๋ยวจังว่ากัน เดี๋ยวจิตอบถามเพิ่นใหม่ครับผม สิเป็นจังใดครับ มาลุ้นกันครับผม สิมีช็อตให้พี่น้องได้เบิ่งบ่ สิมีดึงตกเรือ สิมีตื่นเต้นบ่ครับผมพี่น้อง เพิ่นกำลังหาเบอร์กัน ว่าสับสนเบอร์ตอนนี้ <laughs> ผมก็บ่เข้าใจ คือสับสนได้ครับ <laughs> เอาติดตามครับผม เดี๋ยวจังบอกใหม่ครับผม ส่งสิโดนอยู่ดอกผมว่าครับผม ส่งสิโดนอยู่ครับ ตอนนี้นะ <laughs> กำลังสับสนกันครับผม ของเจ้าของอยู่หม่องใด <laughs> 900 บาทครับผม 900 บาทครับ บ่อหาน ติดตามครับ 900 บาทครับ 900 บาทครับผม ระทึก รอระทึกครับผม 900 บาท <laughs> สาผู้รับเหมามันบ่ <laughs> งานเขา แหแต่งบ่
แหแต่ง
โอ้ย สีแหไหม พูดแต่ว่า จักศอกนี่ จักศอกนี่ 13 ศอก เออ มา เออ เอา มา เอาละครับ พี่น้อง เอา จวดไปดูเฮา 13 ศอก จวดก่อนหมู่ เออ โอ้ย บุญก็ยาวก็จวดมาให้กัน แหเดียวก่อนแม่นบ่ แหเดียวก่อนครับผม วางลงไปแล้วครับ มา โอ้ย มีกระโดดหน่อยนึงแล้ว มีกระโดดแล้วครับผม รอลุ้นครับ รอลุ้น พูดน่ะมันจะมาหาผม โอ้ย กระโดดครับผม โอ้ย จักเส้นเนาะ บาดกระโดดยางๆ ทั้งคุณกระโดดครับผม ตัวน้อยครับ ไม่ยังเลยทั้งนั้น โอ้ย พี่น้องครับผม จักผมสิถ่ายไผดีครับ ออกไปแล้ว ผู้ใดดึงก่อนครับผม เอ้า มาเจ้านี่ว่าจังได เจ้านี่ว่าจังไดครับผม นี่แหละครับ นี่แหละครับผม เอา อาญะครับผม อาญะ เอ้า พ่อ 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 อย่าเบิ่งโดดพื้นกำลังสิดึง <laughs> เอาแหมขึ้นบ่อนได้ครับผมนี่ เดี๋ยวเบิ่ง เดี๋ยวเบิ่งว่าเพิ่นสิมีหยังโชว์บ่ครับ เบิ่งทางหลังก็เบิ่งไปครับผม เอามาพี่ มาพี่ เอามา จัดมา จัดมาครับผม มากำลังคอยหมุนครับ 13 ศอกเฮาดึงกันไป แหแต่งกำลังสาวครับ เอาไว้ทีหลัง ให้เพิ่นดึงขึ้นก่อน ท่าทางสิ จักเส้น จักเส้นน่ะ แม่นหยังบึ้มบ้ามมัน ฮะ เอา พี่น้องครับผม มีเม็ดขึ้นอยู่ไอ้ 13 ศอกครับผม แต่ว่าบ่ได้หันกล้องไป เพราะว่าทั้งพี่เพิ่นกำลังหมุนยากอยู่ ผมว่าน่าจะมีครับ น่าจะดึงขึ้นยากครับผม เอา ถ่ายไปดี ถ่ายไปดี เอาขึ้นมา เอาขึ้นมาแล้วครับผม โอ้ย มีดิ้นครับผม มีดิ้น นี่ จับเลยครับผม มา พี่น้อง อยู่โดนบ่ได้ครับผม อยู่โดนบ่ได้ มีดึงบ่ แม่นหยังขึ้นจอม มาเบิ่งดู นี่ครับผม 13 ศอกว่าแหแต่งครับผม กำลังเอาขึ้นมา มีหยัง อีโสคือนวลจันทร์ นวลจันทร์ครับ สอง อุ้ย พี่น้องครับผม ตามด้วยปลานิล เออ อุ้ย นวลจันทร์งามๆครับผม 2 กิโลได้อยู่เนาะ ครับ นี่ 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 แหแต่งครับผม แหแต่งพี่น้อง มา มา ไปต่อ ไปต่อครับ อยู่บ่ได้ อยู่บ่ได้ อยู่บ่ได้ครับผม อยู่บ่ได้ กำลังสิดึงหลายเจ้าเลยครับ กำลังสิดึงหลายเจ้าครับผม เดี๋ยวเข้าไปครับผม นี่ เข้ามา กำลังหมุนครับ กำลังหมุน อุ้ย ตั้งมีกระดึงขึ้นคือกันครับผม โอ้ย บ่ทันครับผม บ่เป็นหยัง เบิ่งเจ้าผุนก่อน เอ้า กำลังหมุนครับผม ขึ้นมา อุ้ย อุตส่าห์ถ่าสองตัวครับ แหไหน แหสองบ่นี่ก่อน โอ้ หัวก็ได้หว่านแหสองครับ แสดงว่างานถืกหลาย <laughs> จวด แหแรก แหแรกของผมหมดแล้วอยู่ครับนี่ แหแต่งนี่ <laughs> แหแต่งครับผม จัดไป แหสองครับผม แหสองครับ ขึ้นมาละหนึ่งตัว สองตัว โอ้ ปลาดุกครับผม นี่แหสองครับผม โอ้ ปลาดุกแม่งามครับ ลาบ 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 จัดไปครับผม มื้อวานนี่ก็ไปเอาปลาขาวมาจักกิโล <laughs> เพื่อบ่ได้ไปลอยเอาแต่ปลาขาวครับผมนี่ก่อน เพื่อบ่ได้ไปเอาแต่ปลาขาวครับผม อิหยังก็ห้วยสั้น ห้วยเส้นพุ้นครับ กำลังหมุนครับผม เอาไปเบิ่งดูเพิ่นสิมีหยังโซ่บ่ ขึ้นมาหนึ่งตัว ข้างล่างบ่ บึ้มบ่ สองตัว สามตัว สี่ตัวครับผมพี่น้อง มันหมาน มันหมานครับ ทางพุ้นวางเด้ โอ้ย พุ้นมีน้ำดีดครับผม อยู่ใกล้ๆ พุ้น เดี๋ยวจะพาไปติดตามอยู่ครับ แหแต่งหัวก็ได้หว่านแหสองครับผม จวดไปแล้ว ทางพุ้น ทางพุ้นมีปลาดีดขึ้นมาครับ ผมจะพาไปติดตามอยู่ครับผม พี่น้องมา มา มา ย้ายหม่องครับผม ทางนั้นเพิ่นเขาเจ้าท้วงหยังกัน เว้าหยังกัน คือเว้าแฮงแท้ ห่วย คือว่าจั่งซั่น อันนี้ยังอยู่ ดึงขึ้นมารอดจังได๋อยู่นี่ โอ้ พี่น้องครับ นวลจันทร์ครับ ตัวใหญ่เลยครับผม ดึงขึ้นมาต่อหน้าต่อตา เดี๋ยวสิพาย้ายไปเรื่อยๆ ครับ เฮาต้องย้ายเบิ่งไปเรื่อยๆ ครับผม นี่เพิ่นหมานอยู่ หมานอยู่ มา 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 ให้เพิ่นปลดไปครับ โอ้ย ฟ้าวปลดแน่เว้ย <laughs> มา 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 พี่น้อง มาเรื่อยๆ ครับ มาเรื่อยๆ ครับผม พุ้น โอ้ย พ่อใหญ่เจียวตัวอยู่ทางพุ้น พอได้ยินเสียงครับผม ครับผม เดี๋ยวมาลุ้นทางใกล้ๆ กระสังนะครับ ปลานิลครับผม เป็นปลานิล ว่างั้นเห็นดีดน้ำขึ้นดีอยู่ โอ้ย ทางพุ้นก็เอาดึงขึ้นครับ พุ้น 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 อยู่เรือครับผม บ่ทันแล้ว บ่ทันแล้วครับ กำลังสิหว่านอยู่หั่นพ่อใหญ่เจือครับผม หว่านแหบ่แตกอีกพ่อใหญ่เจือ <laughs> งานเขา หมู่แหขี้มูกว่าซั่น เอาติดตามไปเรื่อยๆครับ ย้ายหน้าย้ายหยังอยู่นี่แหละเฮา หาช็อตให้พี่น้องได้เบิ่งครับผม เอาดึงขึ้นมาก่อนครับผม โซ่ก่อนเลยเฮามา เอางัดขึ้นมา เดี๋ยวทางบุญบอกว่าแหแล่นครับผม แต่ทางนี้กำลังสิดึงขึ้น สิอ้วยยั่วก่อนว่าซั่น แหแต่งเฮาดึงขึ้นมา บุ้ย อ้วยยั่วครับผมทางบุญ เดี๋ยวไปเบิ่งพุ่น ไปเบิ่งพุ่นครับผม ไปเบิ่งพุ่น ไปเบิ่งพุ่น ไปเบิ่งพุ่นครับ โอ้ ตาย ตาย ตายว่าซั่นพี่น้อง ตาย ตาย ตายว่าซั่น แม่นหยัง แม่นหยัง กำลังดึงขึ้นครับ เดี๋ยวเบิ่งครับว่าเป็นปลาหยัง โอ้ย มาแล้วครับผม บึก เท่าที่เบิ่งนี่เป็นบึกครับผมพี่น้อง บางหันดึงกันครับคนครับผม เป็นบึก เป็นบึก เอาติดตามครับผม ไปเรื่อยๆ พี่น้องครับผม แหแต่งเฮาดึงขึ้นมาได้นวลจันทร์ขึ้นมาอีกแล้ว ตัวบักใหญ่อีกแล้วครับผม นี่ โอ้ หมานครับ มันหมาน แหแต่งนี่หมานเป็นหมานครับ จัดไปเรื่อยๆครับ โอ้ น้องบุญกำลังดึงขึ้น มีหยังบ่พี่น้อง ขึ้นมาครับผม เป็นหยังครับ มีหยังเกิดขึ้นครับทางพุ้น โอ้ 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 พี่น้องครับผม โอ้ย อยู่ไกลพุ้น เดี๋ยวสิซูมไปเบิ่งเด้อ สิเป็นจังใดครับ พุ้นนะครับผม เบิ่ง เบิ่ง กำลังดึงขึ้น ดึงขึ้นครับผม ดึงขึ้นครับผม แม่นหยัง ปลาคือไปอยู่พุ้น โอ้ ปลาไปอยู่พุ้นนะพี่น้อง โอ้ย โอ้ย อยู่ฝั่งครับผมพี่น้อง อยู่ฝั่งครับ ดึงขึ้นมาหนึ่งอัน โอ้ย เจ้าภาพตัวนั้น ครับผม เออ เอา มันมา มันมา โอ้ ซ้อนกับสองพื้นตัวเปล่าดิ <laughs> นั่น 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 ดึกดัก ดึกดักแล้วครับผม ดึงขึ้นมามึงดู โอ้ย บึกหรือสวายตัวน้อยๆนี่ สวายเห็นบ่บาดนี่ สวายครับผม เป็นสวายครับพี่น้อง
ปลาเข็งพันธุ์ใหม่
หืม
ปลาเข็งพันธุ์ใหม่
ห่วย คือวางซั่น
ที่ตัวหัว
โอ้ บ่แม่นปลาเข็งคางดำบ่ <laughs> กำลังปวดครับ เกิดหยังขึ้นครับพ่อใหญ่เจีย <laughs> กำลังปลดครับ เป็นปลาสวายครับผม ตัวละโลครับ <laughs> ได้อยู่โลเนาะ ประมาณโล 2 โลครับผมตัวนี้ แม่นหยังน้อบาดนี่ แม่นหยังน้อบาดนี่ ฮะ อ๋อ บ่มีผู้ใดเข้าไป พ่อใหญ่เจือแล้ว เราอยู่ใกล้เดี๋ยวเราก็เข้า มีแต่เสียงครับผม ได้ยินเสียงพ่อใหญ่เจือว่าจั่งใด ได้หยังขึ้นมาครับ <laughs> จัก ไปเนี่ย <laughs> มีคนอยากเข้าไปวะนี่แม่ <laughs> พ่อใหญ่เจือได้ครับผม พูดอยู่พุ่น เลยผู้เสื้อดำไปครับ กำลังปลดอยู่หั่น โอ้ บึกตัวนั้นน่ะ โอ้ พ่อใหญ่เจือได้บึกครับผม โอ้ พ่อใหญ่เกลือเพิ่นได้บึก เอา มันหมานครับผม พ่อใหญ่เกลือ จัดไป แม่นหยังบัดนี้ ได้หยังเฮา ปลาอีสบ <laughs> ให้ผมปืนต่อมาพี่น้องมา ติดตามครับผม ดื่มพร้อมกันเลยครับผม แต่ได้ปลานิลพร้อมกันครับ ปลาสันแน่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  <laughs> โอ้ จับมือคือไวเนี่ย จับทันเฉยเลย <laughs> บ่ มันปลาเข็งกันบ่ ทางบุญกับปลา โอ้ พี่น้อง ถืกมาหลายเลยครับผม ปลานิลครับ ปลานิลนี่ ถืกหลายอยู่ ถืกหลายอยู่ เก็บปลานิลกันแล้วครับ เริ่มเก็บปลานิลกันแล้วครับผมพี่น้อง จัดมันแหทีแหทีลงไปเลยครับผม ไป โอ้ นี่บ่ที่เพิ่นดึงขึ้นมาว่าหั่น นี่ครับผม บึก ตัวเพิ่นดึง โอ้ ได้สองเลยติ
แม่นจ้ะ
โอ้ มาเนี่ยได้สองพุ่นตัวนี้ ปาด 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 พี่น้อง บางหันที่ว่าเพิ่นได้สองตัวพุ่นเด้อครับ บ่แม่นตัวเดียวครับ ที่ดึงแพดึงแหเพิ่นนะครับนี่ โอ้ มันหมานครับ มันหมานสองตัวเลยครับผม ข้างในสิมีอีกบ่ ติดตามครับ ติดตามครับผม มา คล้ายๆ กับข้าว่า มีสัญญาณบอกว่าถืกครับผมพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าจะเป็นปลาหยังครับผม นาน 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 ยกโป้แล้ว ยกโป้แล้วครับผม เข้าแล้ว เข้าแล้ว ว่าซั่น ยกโป้แล้ว ยกโป้แล้วครับผมพี่น้อง ยกโป้แล้ว ยกโป้แล้ว เดี๋ยวถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งครับผม สิเป็นจังใดครับ เมื่อกี้ยกโป้แล้วครับผม มา มา มาลุ้นกันครับ มีหยังขึ้นทางหลังเนาะเมื่อกี้นี่ มีปลาขึ้นทางหลังครับผมพี่ บุ้ยอยู่พู้นน่ะ ปลาสวบทางหลัง แต่ว่าลุ้นตัวนี้ก่อนครับ ลุ้นก่อนครับผม เข้าไปเบิ่ง เป็นจั่งใด มีหยังขึ้นมาครับ บึกอีหลีครับผมพี่น้อง บึก บึก นี่ นี่ได้คือกันครับผม ได้คือกัน ตัวหนึ่งครับผม นี่ จับ จับครับผม กำลังสิย้ายหม่องนะ เมื่อกี้นี่เพิ่นบอกว่า โอ้ ถึงแล้ว ถึงแล้วครับ ส่งสัญญาณมาครับผมพี่น้อง มันหมาน มันหมานครับผม มันหมาน <laughs> แต่เสียเรื่องว่าบ่ได้ฮอดจักตัวอยู่ว่าซั่น <laughs> มา มา ไปเรื่อยๆครับ ให้เพิ่นปลดไปครับผม มายังได้ยังขึ้นมาบัดนี้ ปลานิล เอาจับไป นั่นล่ะปลาตลาด ปลาขายง่ายตัวนี้ จัดมัน
มันสิขายยาก มันไกลเคียง
<laughs> มันไกลเคียงกันเนาะ เมื่อกี้ปลามาบ่อนอยู่ใกล้ครับ ถามหา ไม่หยังกระทั่งบุญ บ่ พอได้ปิ้งว่าซั่น พี่น้อง ทางบุญเพิ่นกำลังปลดพอได้ปิ้งครับผม <laughs> พ่อใหญ่เจือ โอ้ย หว่านแหยามใดนี่เป็นจังซี่พ่อใหญ่เจือนั่น เข้ากล้องยามใดหว่านบ่แตกยามนั้นเลยอะนี่ <laughs> ถึงอีกแล้วครับ หว่านลงไปบางหันครับผม ปลาบึก ปลาสวายมาบ่อนอยู่ใกล้อยู่ เอาซ้ำนี่ก็พอครับ เอา บาทละซ้ำนี่แหละ
คนเดียววะเนี่ย
<laughs> ปลายังไง โอ้ ปลาเข็งคางดำบ่
บ่ บ่ บ่
<laughs> ตัวใหญ่เลย
คางบ่ดำ
ปาด เข็งใหญ่ครับผมพี่น้อง แม่ใหญ่อีหลีครับผม เอา มา ทางไหนดึงขึ้นทางบุญ ดินพรวดๆเลย ดินพรวดๆเลยครับ อยู่ไกลบุญ โอ้ย อยู่ทางเราไกลโพดครับผม ซูมสุดๆครับผมพี่น้อง อยู่หัวมุมครับ ดึงขึ้นครับผม ดึงขึ้น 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 โอ้ย ลมมันแค่คือแน่จะลมบัดนี้ แต่ลมเย็นดีเด้ แต่ว่าผู้หว่านแหติ งานหว่านต้านลมเนาะ
เห็นว่าเป็นทางแหก็ใหญ่ผมใหญ่กว้างหลาย มันสิบ่ทันหนองหญ้า
รอลุ้นครับผม เอา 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 อยู่ โอ้ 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 โอ้ย
เป็นจั่งซี้ล่ะ กันยามหมดแหน้อย
นวลจันทร์ครับผมพี่น้อง โอ้ สิบ่ 2-3 โลอยู่บ่ตัวนี้ ใหญ่ครับผม ตัวนี้ใหญ่ครับ ถืกแหน้อยครับผม เพิ่นยังย่านมันขาดอยู่ เออ นี่ เฝ้าแหน้อยลง แหเอ็นน้อยลงถืกครับผม เอาแหเอ็นน้อยละว่านต่อไป มันหมานเนาะ <laughs> เบิ่งครับผม 3 โลได้อยู่ดิ
ครับ ไข่พร้อม
ไข่บ่ โอ้ พี่น้อง มันหมาน มันหมานครับ นวลจันทร์ครับผม มันได้หลายหางแล้วบ่นวลจันทร์เฮานี่
แค่นวลจันทร์ครับ
สามสี่หางแล้วมั้ง
ครับ
ปลาดอนอีกต่างหาก <laughs> แถมปลาดอนมานำครับผม ไม่ยังอีกล่ะ ทางหมุนไม่ยังครับผม ห้องโอกโอกแค่ อยู่บ่ล่ะ <laughs> เออ เออ ใครเนี่ยอยู่ในปลาหมอคางบ่ดำอยู่ โอ้ย บาดเนี่ยต้านลมครับผมพี่น้อง
บอกแต่ของเขาขาดวะ
<laughs> ของเจ้าของขาด บาดของเขาบ่ขาด เขาได้ที่ตั้งนี่
ได้บ่
ได้แล้ว 3 โลพุ่น <laughs> ของเขาขาดเขาได้ครับผม <laughs> ของเจ้าของขาด เอาครับผม แม่นผู้ใดได้บึกขึ้นมาอีกครับ นี่ นี่ครับผม เพิ่นได้บึกขึ้นมาได้อนี่ นี่นอนเองเลงอยู่ครับ บึก บึกครับผม บึก จักตัว ตัวหนึ่งครับผม แต่ว่าเอาขึ้นมาแล้วเพิ่นก็เซยอยู่ครับ บ่ฟ้าว บ่ฟ้าวเพิ่นว่า เอา ปล่อยเพิ่นไปครับผม เพิ่นบ่ฟ้าว พ่อใหญ่เกียร์คือขึ้นฝั่งอะทั้งหุ่น บ่ไหวบ่ ขึ้นไปยืนอยู่ฝั่งแล้วครับพ่อใหญ่เกลือ มาครับผม เสียนเลี้ยงกำลังหมุนครับผมพี่น้อง ดึงขึ้นมาครับผม ดึงขึ้นมา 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 ถืกปลานิลครับผม บาดนี้ <laughs> บ่อยู่ครับผมพี่น้อง ปลาใหญ่บ่อยู่ว่าซั่น นวลจันทร์ ส่วนมากจะเป็นปลานวลจันทร์ครับผม เอาปลานิลนั่นแหละ ปลาตลาด ปลาตลาด <laughs> หมุนอีกแล้ว หมุนอีกแล้วครับผม ไป หมุนขึ้นมา ไหลขึ้นมาครับผม เป็นปลานิล คางบ่ดำ
คางเหลือง
คางเหลือง คางเหลืองครับผม โอ้ แม่นี่ไคแน่อยู่ พี่น้อง ปลานิลแหละครับ เจ็บปลานิลแล้ว แหปลานิลบาดนี้
แม่มันเหรอ
อยู่ไสล่ะ <laughs> เพิ่นอยากดัง <laughs> พ่อใหญ่เกืออยากดังครับผม อยู่ไสล่ะ ปลาหยัง ไหนเบิ่งก็ดู ปลานิล <laughs> ว่าไป <laughs> ให้พ่อใหญ่เกืออยู่ไส พ่อใหญ่เกือขึ้นฝั่งแล้ว เห็นแต่แพเป่าแล้วครับผม เพิ่นได้ปลาเพิ่นลากขึ้นฝั่งพ่อใหญ่เกือ เดี๋ยวเพิ่นอยากดังเดี๋ยวสิไปจัดให้เพิ่นครับผม แหต่อไปก่อน แหนี่ฝากไว้ก่อนครับผม ไปบ่ทันดอก เปี้ย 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 เพิ่นก็ยังกำลังดึงขึ้นนี่ครับผม เป็นปลานิลครับ ปลานิลครับผม บาดนี้ ปลาใหญ่เอาไว้ทีหลัง ฮะ เอา ลองมึงดู ลองมึงดู บางหันว่าแล่นมาทางนี้แหละ เอา นั่น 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 โอ้ย คนบอกเพิ่นบ่ค่อยมักนี่แต่เก่า มา จัดไปครับผม มันแล่นมาทางนี้แหละ เพิ่นบอกแล้ว เออ สิได้ไปหาพ่อใหญ่เจืออยู่ครับผม พ่อใหญ่เกือเพิ่นอยากดังเพิ่นว่า แต่ว่าปลดบ่แล้วอีหลีตอนนี้พ่อใหญ่เกือ เพิ่นตุ้มฝั่งบ่ เดี๋ยวเบิ่งก่อนพี่น้อง พ่อใหญ่เจืออยากดัง แต่ว่ามีผู้อุ้มขึ้นมาก่อนครับผม นี่ปลานิลครับผม ดังกว่าพ่อใหญ่เกือเลยบาดนี้ อุ้มขึ้นมาแล้ว เป็นปลานิลเนาะ ทั้งเบิดเลยครับผม อุ้มขึ้นมาหนึ่งคัน ไป พาไปเบิ่งของพ่อใหญ่เกือ เพิ่นอยากดัง เพิ่นว่าของเพิ่นได้หลายครับ มา อยู่ไสพ่อใหญ่เกือ อยู่ไสอยากดัง มา <laughs> เพจอยากดัง <laughs> พี่น้อง มา ใส่ปลดออกแล้ว สวัสดีครับผม
บาทเดียวนี่
บ่ได้สู้มื้อนี้ บ่ได้สู้บ่ เฮ็ดงาน เฮ็ดงาน โอ้ พ่อใหญ่เกือ
บาทเดียว เดียว เดียว
เดียวเดียว พอเลยสิกลับบ้านแล้ว
โอ้ย พอ
<laughs> มาสิกลับบ้านเว้ย
เข้มคือเก่า เข้มคือเก่า
จัดไปครับผม เข้มคือเก่าครับ เกลือพ่อใหญ่เข้ม รับประกัน
แม่ไปไทย
พ่อใหญ่เกลือนี่รับประกันเกลือเข้มครับผม
เข้มคือเก่า โอ้ย มาของนี่
คันบ่เข้มนี่เอาคืนเนาะ คืนได้ครับผม เกลือเพิ่นน่ะ ขาย
รับประกัน
เข้มทุกถุง จัดไปครับผม
ผู้สาวมาซื้อเข้มๆ ก็หวาน
บู๊ย ว่าไป โอ้ ครับผม เบิ่งไม้ เบิ่งไม้นี่ นี่ครับ ไปเรื่อยๆ ครับผม พ่อใหญ่เกลือเฮาเข้มเป็นเข้มครับ
รับประกัน
รับประกันความเข้มครับผม เกลือเฮา พี่น้องกลับมาครับ กลับมาเบิ่งปลาเข็ง บ่แม่นปลาเข็งคางดำนะครับ <laughs> ป๊าด ปลาเข็งแม่นี่แม่ โอ้ย บ่แม่นปลาหมอคางดำนะครับ ปลาหมอธรรมดาเฮานี่แหละครับนี่ ป๊าด
เป็นกิโล
ฝ่า 4 นิ้วเลยครับผม เบิ่งอะครับ เบิ่ง อุ้ย ป้า โอ้โห ปากครับผม เบิ่ง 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 เบิ่งพุ่นนะ เอาไปนอนลงกันกับปลานิลครับผม ป๊าด ใหญ่คักใหญ่แน่ครับ ปลานิล โอ้ ปลาเข็งครับผม ปลาเข็งใหญ่ เอาจะเก็บมึงดูนี่ มึงปลาเข็งใหญ่นี่ เอานิ้วมือใส่มึงดู มือใส่ แบะใส่ดู มันใหญ่ส่ำใด พี่น้อง เบิ่ง วางใส่มือให้เบิ่งเด้อครับผม เบิ่งอย่าวางใส่ฝ่ามือครับ
บ่แม่นปลาหมอคางดำนี่ครับ
ป๊าด ส่ำฝ่ามือนี่พี่น้อง ปลาเข็งตัวนี้ โพด โพดแล้ว โพดแล้ว อุ้ย มันปลาหมอคางดำนะครับ มันปลาเข็งคางดำครับ <laughs> บ่เลี้ยงเงานี่แหละครับผม ปลาเข็ง โอ้ย ใหญ่คัก ใหญ่คัก นี่ โอ้ ปลาเข็งตัวนี้ครับ ยังขึ้นมาบาดนี่ ให้ยังขึ้นมาบาดนี่ พี่น้อง เฮ็ดขึ้นมาอีกแล้วครับผม อยากดังจัดให้ มา อุ้ย งาไม้นี่ ผู้ใดเฮ็ดขึ้นมานี่ กระดอกกระเดียนี่
ไว้นี่ละ
ป๊าด มันใหญ่เจือ พี่น้องครับผม <laughs> ดึงขึ้นมาอีกแล้วครับผม พ่อใหญ่เจือ รับประกันความเข้มครับ บ่เข้มนี่คืนครับได้ครับผมพี่น้อง เกลือเพิ่น
แม่ฮ้างแม่หม้ายอยากหวานซื้อเบียร์มานำ
โอ้ย ว่าไปอีก
ผู้สาวเนี่ยผัว ผู้สาวผัวเผลออยากหวานซื้อมานำ
ว้า ว้า พี่น้องครับผม เริ่มเอาฝั่งเอาเหยาะกันแล้วครับ ทั้งบุญคุ้มไว้หลายเจ้าแล้ว แต่ว่าอยู่ฝั่งตรงข้ามครับผม กะสิถ่ายยากแน่ นี่เจ้านี่ก็เริ่มเข้าไล่แล้วครับผม เริ่มได้ปลดแล้ว
ปลาน้อยๆ ตัวนี้
นี่ครับ กำลังไล่กำลังต้อมครับ เดี๋ยวจะพาติดตามครับ ว่าจะเป็นยังไงเหยาะครับผม คุ้มฝั่งครับพี่น้อง ติดตามครับ